วันนี้เราพามาชม รถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กับ Yamaha Mate 100 นางพญาหรือ Mate 100 ก็สุดแล้วแต่แต่ละคนจะเรียกนะครับ ผมเพิ่งไปขุดออกมาจาก ที่จอดรถเมื่อกี้เลยครับเนี่ย นี่ครับ กับรถ2จังหวะ ย้อนอดีตกันสักนิดนึง อาจจะ เก่าไปนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ก็เอามาให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ Yamaha Mate 100 นี่ก็ เป็นรถ2จังหวะนะครับ 2T 100 cc ครับ เกียร์ 4 สปีด หรือ 4 เกียร์ครับ ระบายความร้อนด้วย อากาศครับผม แต่คันนี้ค่อนข้างที่จะไม่เดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่า เจ้าของคนเก่าเขาน่าจะใส่ ล้อใหญ่มาครับ กระทะ เป็นหน้ากว้างครับ รู้สึกขอบเดิมมันน่าจะเป็น 1.4 นะครับ แต่คันนี้ รู้สึกว่าจะใส่ เป็น 1.6 หรือ 1.8 นะครับ ลองดูก่อน เป็น 1.8 จริงๆครับ ใส่หน้ากว้างมา เดิมๆจะเป็น 1.4 ครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ แต่งได้ออกมาสวยงามนะครับ สมัย ยุคผมเมื่อก่อนก็จะมีเมท100 RC Yamaha Bell คริสตัลอะไรพวกนี้ครับ ที่จะแต่งกันในวัยรุ่นเมื่อก่อน ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ที่แต่งเมท100 นางพญา ก็เอาของป้ามาแต่งนะครับ คันแรกที่แต่งโมไซค์ ระบบเบรกหน้าจะเป็น เบรกแบบดัมเบรกนะครับ จะไม่มีดิสนะครับ นอกจาก จะแปลงเอาของ Yamaha Bell 100 มาใส่ หรือว่า อาจจะใส่ของ Yamaha Face ก็ได้ หรืออาจจะใส่ เป็นช่วงหน้าเวฟ100ก็ได้ เอาของ Honda มาใส่ก็ได้ อันนี้เรือนไม้เดิมๆเลยนะครับผมครับ แหม อาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ ไม่รู้ไปบุกป่าฝุ่นที่ไหนมาครับเนี่ย <laughs> ตัวนี้จะเป็น เมท100รุ่นท่อตรงนะครับ ที่ผมเคยแต่งมาก่อนจะเป็นรุ่นท่อกระดก รู้สึกว่าเมท100จะทำมาเป็น มีท่อ2ตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นท่อตรงแบบนี้กับท่อที่มันยกกระดกขึ้นมา ปลายกระดกขึ้น แต่ถ้าถามผมส่วนตัวแล้วผมชอบ ปลายกระดกมากกว่า เพราะมันแบบเฟี้ยวกว่า แล้วก็เท่กว่า คันนี้ก็จะใส่ ซี่ลวดส้มซีด แสบตาไปเลยนะครับนี่เจ้าของเดิมก็ใส่มา คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดิม ยกเว้นชุดล้อนะครับ แล้วก็บังโซ่ ไม่มี ขาดบังโซ่ ระบบเบรกหลังก็เป็นแบบดัม เหมือนกันนะครับ เป็นโช้คคู่ แล้วก็เครื่อง แห้งๆดิบๆไปเลยครับเป็นไง Yamaha Mate 100 นางพญา ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ผมว่า ถ้าเอามาแต่งก็สวยนะครับ นึกถึงสมัยก่อน ย้อนไปในอดีต สมัยนั้นก็ใส่ยางแก้มเตี้ยใส่โล ยางเล็กๆไซส์200โหลดจมๆโห ขี่กันเฟี้ยวนะครับยุคนั้น ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับผม ที่ ผมคิดว่าก็น่าเอามาเก็บไว้เหมือนกัน รุ่นนี้จะเป็น CDI แล้วนะครับไม่ใช่หน้าทองขาว จะไม่เหมือนพวก Y80 V75 อะไรรุ่นนั้นนะครับ รุ่นนี้จะเป็น CDI ขึ้นมาแล้ว ก็ ผมว่า เอามาแต่งก็เฟี้ยวดีนะครับ เครื่องก็ เดิมๆก็ แรงอยู่แล้ว 100 cc บิดสะใจครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอต่อไปกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ